หยุดรับฟังคำทำนายนี้นะคะ มาดูกันว่าพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านของคุณต้องการบอกอะไรกับคุณผ่านไพ่นี้นะคะ เราตั้งจิตถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางกันค่ะ มาดูว่าท่านมีอะไรฝากบอกคุณค่ะ ไพ่พระพิฆเนศราชาแห่งโชคค่ะ บ้านของคุณนะคะ จะนำความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ความโชคดีมาให้ บ้านหลังนี้นะคะ ของกินนี่เยอะมาก อาหารการกินอุดมสมบูรณ์ บ้านหลังนี้นับถือพระพิฆเนศ พระพิฆเนศเป็นเทพประธานพรหรือเป็นเทพองค์ปฐมของบ้านหลังนี้ค่ะ บ้านคุณมีองค์พระพิฆเนศไหมคะ ช่วงนี้คิดหวังอะไรตั้งจิตขอพรองค์พ่อพระพิฆเนศดูนะคะ และบ้านของคุณนะคะจะนำความโชคดี ตัวเลขโชคลาภเสี่ยงโชคมาให้คุณด้วยนะคะ ราชาแห่งโชคกันเลยทีเดียวนะคะ บ้านหลังนี้มีพลังงานที่ประสบความสำเร็จและอุดมสมบูรณ์การกินการอยู่อุดมสมบูรณ์มากๆเลยค่ะ เจ้าที่เจ้าทางรักคุณมากเสวยสุขสุขสบายค่ะ คุณที่อยู่บ้านหลังนี้นะคะ มีพลังงานที่เจ้าของบ้านหรือคนที่อยู่อาศัยในบ้านหลังนี้อาจจะมีน้ำหนักขึ้นหรืออาจจะท้วมๆได้เลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ พลังงานแบบนั้นนะอ่ะต่อไปค่ะไพ่พญาราชสิงห์ค่ะไพ่พญาราชสิงห์นี้บ่งบอกถึงเจ้าที่เจ้าทาง ตายาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ปกปักรักษาคุ้มครองคุณนะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นศรัทธาเถอะค่ะ ไม่ต้องกังวลไม่ต้องสงสัย ไม่ต้องมาเอ๊ะว่าท่านดูแลคุณอยู่หรือเปล่าบอกเลย ท่านคอยสอดส่องคุ้มครองคุณ ปกปักรักษาคุ้มครองคุณ คุณเป็นคนที่ชอบอยู่บ้าน ไม่ค่อยชอบออกนอกบ้านหรอกนะ ชอบแบบถ้าอยู่บ้านเนี่ยก็จะชอบอยู่เงียบๆสันโดษคนเดียว แล้วบ้านของคุณนะคะ มีพลังงานดีมากๆนะคะ เป็นพลังงานเจ้าคนในคนด้วยนะ เป็นพลังงานอำนาจวาสนาบารมีนะคะ และไพ่ใบนี้นะคะ ยังบ่งบอกถึงสิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณหวัง สิ่งที่คุณปรารถนา ท่านเจ้าที่เจ้าทางเปิดทางให้คุณด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะมีอคติอะไรกันหรือเปล่ากับคนในบ้าน ความคิดอาจจะมีการเห็นต่างกันบ้าง แต่ก็ขอให้ปรับทัศนคติเข้าหากันให้ไว จะทำให้ความสุขความสามัคคีจะนำความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาสู่บ้านของคุณค่ะ เจ้าที่เจ้าทางฝากบอก คิดต้องคิดไปในทางเดียวกัน เชื่อต้องเชื่อไปในทางเดียวกัน จะทำให้ครอบครัวคุณมีความเจริญรุ่งเรือง และประสบความสำเร็จได้รวดเร็วขึ้นค่ะ อ่ะไพ่สรุป ไพ่สรุปพระนางเบญจกัลยาณี ท่านบอกว่าคุณเป็นคนจิตใจดีชอบทำบุญทำทานช่วยเหลือผู้อื่น และไพ่ใบนี้นะคะ ยังบ่งบอกถึงความเป็นอยู่ที่ดี มีความอุดมสมบูรณ์ คุณเป็นคนที่มีกัลยาณมิตรรอบข้างเพื่อนบ้านหรือกัลยาณมิตรรอบๆตัวคุณดีหมดเลย มีแต่คนเมตตาอุปถัมภ์คอยช่วยเหลือ เพราะบุญกุศลจากที่คุณชอบช่วยเหลือคนอื่น ชอบทำบุญทำทานกับสัตว์หรือคนยากไร้หรือคนที่มีโอกาสน้อยกว่าคุณ จะทำให้ส่งผลให้คุณเจอเพื่อนบ้านที่ดี เจอกัลยาณมิตรที่ดี มีคนคอยเอาอาหารเอาของกินมาให้นึกถึงคุณอยู่ตลอดเวลา